แฟนๆ FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมบ้านสวนนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เห็นแล้วครับ อยู่ด้านหลังของผมนะครับ จะมีสวนนะครับ หรือว่าต้นไม้นะครับ นานาชนิดนะครับ ที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปชมบริเวณนะครับ บ้านสวนที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เชิญครับ บ้านสวนนะครับของเฮานะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เป็นบ้านที่เรียกว่าบรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแลงนะครับ 5 โมงแลง เป็นบ้านธรรมชาติครับ ธรรมชาติ แต่ปลูกบริเวณบ้านนะครับ บริเวณบ้านจะมีต้นไม้นานาชนิดนะครับ น่าอยู่นะครับ น่าอยู่นะครับ มากนะครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้หลากหลายชนิดครับ สวยงามครับ เวลาตอนกลางวันนะครับเนาะ ทำให้อากาศร่มรื่นครับ เย็นสบายนะครับ อันนี้ก็คือบ้านสวนนะครับ บ้านเลขที่ 5/3 นะครับ ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังอีกนะครับ ว่าด้านหลังเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ไปเลยครับ อันนี้ด้านหลังครับ ก็จะเป็นที่นั่งพักนะครับ นั่งพัก นั่งเล่นนั่นเองนะครับเนาะ โอ้ ข้างทางนี่ อันนี้เอิ้นว่าหมากงิ้วนะครับเนาะ หมากงิ้ว แก่แล้วครับ แก่แล้ว หมากงิ้วแก่แล้วครับ อันนี้ก็ต้นหมากงิ้วครับ ต้นหมากงิ้ว บรรยากาศยามแลงดีดีครับ นี่ก็คือสวนหลังบ้านนะครับ ครับ ต้นนี้ก็สวนกล้วยครับ กล้วยหลายหลายครับ เวลากล้วยสุกเต็มต้นนะครับ บ่อึดอยู่อึดกินครับ เพราะว่าเพิ่นปลูกกล้วยไว้หลายนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งด้านในนะครับเนาะ มีโต๊ะนะครับ สำหรับนั่งกินข้าวหรือกินเหล้าสังสรรค์นะครับ สำหรับพวกคนหนุ่มนะครับ เห็นบ่ครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ถ้าแฟนๆ FC นะครับ อยากจะมาเที่ยวบ้านสวนที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ เป็นโฮมสเตย์นะครับ คืนละ 500 นะครับ คืนละ 500 เฮาเปิดบริการให้เช่าครับ 500 นี่ตั้งแต่ที่พักนะครับ ถ้าแม่นกินอยู่กับโฮมสเตย์นะครับ ก็ 700 ครับ ต่อคนต่อหัวนะครับ มาได้นะครับ ติดต่อมาครับ ที่บ้านเลขที่ 5/3 นะครับ ตำบลหัวนานะครับ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อันนี้ก็ต้นชมพู่นะครับเนาะต้นชมพู่เวลา ถึงหน้าชมพู่ออกนะครับชมพู่ก็จะหล่นลงนะครับ เต็มนะครับ เต็มพื้นดินนะครับ บางครั้งนะครับก็เก็บไปขาย บางครั้งก็เก็บกินนะครับเนาะบรรยากาศดีนะครับ ครับและนั่นก็คือบรรยากาศนะครับอยู่ที่บ้านสวนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ FC ทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ